หลังจากสวดมนต์แล้วลำดับต่อไปเราก็จะได้ร่วมกันเจริญ จิตตภาวนาโดยการนั่งสมาธิเจริญสมาธิเจริญสติเจริญปัญญาของเราเหมือนกับทุกวัน เพื่อเป็นการฝึกฝนอบรมจิตมีดต้องฝนคนต้องฝึก ถ้าวันใดเราไม่ได้ฝึกฝนจิตฝึกฝนใจ เราก็จะได้ เหมือนกับไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลยในแต่ละวันของเราสำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่2เดือนธันวาคมพ.ศ. 2567 เวลาก็ล่วงเลยไปทุกวันทุกวัน ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยวันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่อย่านิ่งนอนได้ รีบเก็บเกี่ยวสัมภาระธรรม ก็คือเก็บเกี่ยวคุณงามความดีให้กับจิตนี้กายนี้ใจนี้เพื่อเป็นเสบียงบุญในการสร้างภพสร้างชาติต่อไปตราบใดที่เรายังไม่เข้าสู่มรรคผลนิพพานเราก็ต้อง เกิดตายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ไม่จบไม่สิ้น ถ้าไม่กำจัดทุกข์ไม่กำจัดกิเลสวะแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานได้ถ้าเรายังมีกิเลสตัณหาอยู่ก็ต้องกลับมาเกิดที่ร่ำไปเพราะว่าการทำของแต่ละวันเรา นี้อย่าดูหมิ่นดูแคลนขยันหมั่นเพียรตั้งอกตั้งใจทำไว้สักวันหนึ่งเราก็คงจะหลุดพ้นตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างแน่นอน ต่อไปก็นั่งขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นั่งกายตรงดำรงสติมั่น ดำรงสติมั่น จับที่ความรู้สึกของเราปรับร่างกายหัวบ่าไหล่ลงไปตามลำตัวต่างๆแขนขาให้เพื่อให้เลือดลมนี่ของเรานี่ได้วิ่งอย่างสะดวก จะเมื่อเราเลือกท่านั่งที่ดีแล้วว่าคิดว่าท่านั่งนี้จะทรงสมาธิให้เราได้นั่งนานที่สุด เสร็จแล้วเราก็ไปปรับที่ร่างกายของเราปรับร่างกายของเราเสร็จแล้วก็ไปปรับที่จิตใจของเรา น้อมจิตน้อมใจไปกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ได้น้อมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสตินี่ก็ได้ คติระลึกถึงคุณของพระพุทธระลึกถึงคุณของพระธรรมระลึกถึง คุณของ พระสงฆ์หรือว่าศีลานุสติระลึกถึงศีลตัวเองก็ได้หรือว่าเทวานุสติก็คือระลึกถึงคุณงามความดีของเทวดาแต่ละแก่ละกองเนี่ยหรือว่าจะเป็นอานาปานุสติกสิณน้ำกสิณลมกสิณไฟกสิณสีต่างๆเนี่ยเป็นกุศโลบายเพื่อให้เราเนี่ยได้มาฝึกจิตฝึกใจฝึกกายนี้ใจนี้ให้มันอยู่ ตามอำนาจของเราแล้วก็ให้มันเกิดบุญกุศลให้มันคิดดีทำดีพูดดีตลอดไปก็เลือกเอากรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ได้ตามที่เราถนัด ตามที่เราจะ พึงกระทำได้ ช่วงที่นั้นก็ตั้งอกตั้งใจเอา เดี๋ยวเราก็มา ฟังธรรมะต่อ ธรรมะในแต่ละวันปกิณกธรรมเนี่ย ว่าเป็นสุตตะก็คือการได้ยินได้ฟังเราค่อยๆสะสมไปของทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มากเนี่ยเกิดจากเป็นของมากๆก็เริ่มจากของน้อยๆนี่แหละของน้อยๆเล็กน้อยเล็กน้อยธรรมะเราสะสมอบรมบ่มเพาะวันละนิดมันก็เพิ่มพูนขึ้นในจิตในใจของเราแล้วก็น้อมไปสู่การประพฤติปฏิบัติยิ่งการทำเรื่องพระธรรมวินัย วินัยที่น่ารู้คู่มือของพระของโยมเนี่ยเราต้องศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะพระภิกษุสามเณร ก็ต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองและก็นำประโยชน์นั้น ไปบอกต่อสอนต่อแนะนำต่อให้กับญาติโยมเพื่อเป็นการรักษาดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาดำรงไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยนั่นเอง เมื่อวานก็ได้คุยไปในเรื่องของพวกพืชผักผลไม้ ที่ทำไมพระนี่ต้อง ทำกัปปิยะก่อนถึงจะฉันได้ มันก็มีเมื่อวานก็พูดแล้วว่า มีความเห็นหลายสิ่งหลายอย่างตามครูบาอาจารย์หรือว่าพระเถระผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านปฏิบัติกันมาก็มีความเห็นแตกต่างกัน ในเรื่องของธรรมเรื่องวินัยถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยทิฏฐิของแต่ละคนมันก็จะเกิดขึ้นมันก็ไม่ตรงกัน เพราะว่าในปัจจุบันนี้พระบางรูปเนี่ยหลายท่านหลายองค์ในสังคมของพระเองเนี่ยที่ไม่ใช่พระเรียนพระวินัยหรือว่าไม่ใช่พระที่ สายปฏิบัติจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยทำกัปปิยะหรือว่าสมณะกัปปิยะโวหารเนี่ยก็ไม่ค่อยใช้กันก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนกันมาก็ทำตามๆกันไปสืบๆกันไปเมื่อเราทำผิดเราก็ผิดตลอดเมื่อเราทำถูกก็ถูกตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องศึกษาเรื่องธรรมวินัยเนี่ยมันก็ต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้จริงๆ ผลไม้นี่ที่ต้องทำนะพืชผักผลไม้ที่ต้องทำกัปปิยะ กัปปิยะนะก็คือผลไม้ทั้งหมดที่มีเมล็ดงอกขึ้นได้นะผลไม้ไปปลูกแล้วก็เกิดขึ้นได้เช่นเงาะทุเรียน มังคุดมะปรางส้มโอพวกอะไรต่างๆนะแตงโมนี่แหละมะกงมะขามป้อมนี่พริกพวกอะไรเป็นต้นนี่ ตรงนี้ก็ต้องทำกัปปิยะก่อนที่จะฉันทำให้สมควรก่อน ก็ แล้วก็ พืชผักนี่แหละที่ สามารถที่จะไปปลูกให้เกิดขึ้นเช่นพวกผักแว่นผักกระเฉดผักบัวบกอะไรเนี่ยที่มีรากเป็นต้นเนี่ยเราต้องทำกัปปิยะก่อนพวกผักสด พวกต้นหอมกระเทียมเนี่ยแล้วก็พวกอ้อยอะไรเป็นต้นเนี่ยเกิดด้วยเง่าเกิดด้วยตา เกิดด้วยรากเกิดด้วยผลของมันเนี่ย ต้องทำกัปปิยะก่อนก่อนที่จะเคี้ยวลงไป ของเคี้ยวที่ปลูกขึ้นได้ด้วยทุกอย่างนะต้องทำกัปปิยะก่อนเนี่ย ถ้าไม่ทำกัปปิยะเสียก่อนเนี่ย จึงค่อยนำมาฉันต้องทำให้มันถูกต้องตามวินัยก่อนถ้ายังไม่ทำกัปปิยะนำมาฉันต้องอาบัติทุกกฎนะ ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ต้องใช้กัปปิยะโวหาร ให้ อนุสัมบันแล้วก็ สามเณรหรือว่าญาติโยมนี่ได้กระทำ <coughs> นั่นแหละแล้วก็ เรื่องนี้ก็มีมูลเหตุว่าสมัยพุทธกาลพระภิกษุเราก็ไปตัดต้นไม้สมัยก่อนเนี่ย คนในสมัยพุทธกาลก็เชื่อว่าต้นไม้มีชีวิตพระพุทธองค์ก็ได้ทรงอนุญาตให้พระเราทำอะไร ไม่ ไป <coughs> ทำลายความเชื่อของคนสมัยโบราณเพราะว่าชีวิตของพระชีวิตของสมณะนี่ต้องอาศัยญาติโยม ในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและก็เรื่อง ขบเรื่องฉันเรื่องอาหารการกินต้องอาศัยญาติโยมพระพุทธองค์ก็ให้บางสิ่งบางอย่างต้องคอยตามเขาไปตามอย่าง เนี่ยพระพุทธองค์ก็ได้ทรงอนุญาตให้พระภิกษุ ฉันผลไม้ด้วย วิธีทำสมณกัปปิยะก็คือวิธีทำให้สมควรแก่สมณะหรือ ใช้คำว่าสมณะโวหาร คำที่พูดสมควรแก่สมณะ ห้าอย่างไม่เป็นอาบัตินะดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่าทุกคนภิกษุทั้งหลายในพวกเธอจงรับประเคน ฉันเถิดเราอนุญาต ฉันผลไม้โดยสมณกัปปิยะก็คือต้องทำกัปปิยะก่อนห้าอย่างก็คือ ทำกัปปิยะก่อนห้าอย่างก็คือ วิธีห้าอย่างก็คือหนึ่ง ผลไม้ที่ จี้ด้วยไฟ ต้องจี้ด้วยไฟนะแล้วก็สองนี่ผลไม้ที่กรีดด้วยมีดก็คือใช้มีดกรีดหรือว่าใช้มีดแทงลงไปนั่นเองแล้วก็สามผลไม้ที่จิกด้วยเล็บ แล้วก็สี่ผลไม้ที่ มีเมล็ดอ่อนปลูกไม่ขึ้นนะทำวิธีนี้ถึงจะฉันได้แล้วก็ห้าผลไม้ที่ปล้อนเมล็ดออกได้นะ ผู้ที่จะทำเนี่ยเมื่อวานก็ได้พูดไปแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่ง ผู้ที่ทำกัปปิยะเนี่ยก็เรียกว่ากัปปิยะการกก็คือภิกษุจะทำกัปปิยะตนเองนี่ไม่ได้ต้องให้อนุสัมปันก็คือสามเณรหรือญาติโยม ทำให้จึงจะสมควรผู้ที่ทำกัปปิยะเนี่ยเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากัปปิยะการกก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ให้กับพระภิกษุพระภิกษุเนี่ยจะทำเองไม่ได้ เวลาสามเณรหรือญาติโยมเอาผลไม้ที่มีเมล็ดเนี่ยปลูกขึ้นมาให้มา ขึ้นมาได้มาประเคนพอเขามาใกล้ๆเนี่ยพระจะยกให้เขาทำกัปปิยะก่อนก็คือประเคนหลังจากประเคนก็ได้นะทำก่อนประเคนก็ได้หรือว่าหลังประเคนก็ได้การทำกัปปิยะนี่ผู้ที่ทำก็พูดว่ากัปปิยังกโรหิก็แปลว่าเธอจงทำให้สมควร สมณะ สามเณรหรือว่าโยมผู้ทำเนี่ยเอามือข้างหนึ่งนะจับผลไม้นี่มือข้างหนึ่งเนี่ยจับ มีดหรือว่าส้อมหรือว่าอะไรนี่ก็ได้เป็นต้นเนี่ยแล้วก็กรีดผ่าลงไปหรือว่าแทงลงไปที่ผลไม้ นั้น พร้อมพูดว่ากัปปิยังภันเตก็แปลว่าสมควรแล้วครับเนี่ยผู้บอกให้ทำเนี่ยผู้ทำกัปปิยะเนี่ยจะใช้ภาษาไทยก็ได้เช่นบอกให้พูดว่าทำผลไม้ให้สมควรหน่อย ผู้ทำเอามือจับ ผลไม้แล้วก็ เอาเล็บจิกไปที่ผลไม้พร้อมพูดว่าสมควรแล้วครับเนี่ยจะใช้เป็นภาษาบาลีหรือว่าภาษา ไทยก็ได้ถ้าภาษาบาลีก็บอกว่ากัปปิยังกโรหิ ก็บอกว่าเธอจงทำในสิ่งที่สมควรหรือว่าจะใช้แล้วก็ผู้รับก็ว่ากัปปิยังภันเตก็ว่าสมควรแล้วครับหรือว่าจะใช้ภาษาไทยก็ได้เธอจงทำในสิ่งที่สมควรผู้ทำก็รับว่าสมควรแล้วครับสมควรแล้วค่ะก็ทำก็ถือว่าเป็นการทำกัปปิยะนะ การทำกัปปิยะนั้นต้องทำต่อหน้าผู้บอก ต้องไม่ใช้พูดใช้เป็นปัจจุบันในการใช้เป็นอนาคตหรือว่า อดีตก็ไม่ได้ต้องทำ ต่อหน้าทำลับหลังไม่ได้ต้องทำต่อหน้าเดี๋ยวนั้นนะ เพื่อให้มันเป็นปัจจุบันการ ก็จะจัดว่าเป็นการทำกัปปิยะได้ ผักสดที่ปลูกขึ้นได้หรืออ้อยเป็นต้นเนี่ยก็ทำเหมือนกับผลไม้ได้ทุกประการส่วนพริกถ้าปลูก ย่อม ใส่ถ้วยนะก็คือพริกเมล็ดที่มันลอยอยู่เนี่ยก็ต้องตะล่อมตะล่อมเข้ามาให้มัน เป็นหนึ่งเดียวกันนะแล้วก็ เอาอะไร ทำลงไปเนี่ยให้มัน สมควรแหละ ทีนี้ วัตถุที่ใช้ทำกัปปิยะ สี่อย่างที่ท่านบอกว่าห้าอย่างนะวัตถุที่ใช้ทำกัปปิยะหนึ่งก็คือไฟ ใช้ไฟฟืนไฟถ่าน เป็นต้นจี้เผาลนสิ่งที่ผลไม้เป็นต้นทำให้เป็นรอยก็เหมือนบางสิ่งบางอย่างเขาก็เผามาเอา ถ่านเอาอะไรนี่จี้ลงไปเนี่ยก็คือทำกัปปิยะแบบวิธีที่หนึ่งแล้วก็สองก็คือมีดเนี่ยมีดที่ใช้ทั่วไปก็มีมีดตัดเล็บบ้างมีด หรือว่าเข็มใช้กรีดตัดผ่านำและแทงลงไปที่ผลไม้นั้นเป็นต้น ทำให้ขาดหรือว่าเป็นรอยทำให้ขาดกรีดให้เป็นรอยไป แล้วก็สามนี่ก็เล็บหรือคน เล็บสัตว์สี่เท้าเช่นราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลืองสี เสือดาวเสือดำเนี่ยลิงเนี่ยและสัตว์สองเท้าเนี่ยเช่นไก่ก็คือเล็บนี่สามารถที่จะทำได้แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยทำเนาะเพราะว่าเล็บสัตว์พวกนี้บางทีมันไม่ค่อยสะอาดบางทีคนทำเนี่ย บางทีนี่เล็บก็ไม่ล้างเนี่ยมีเชื้อโรคอะไรมากมายเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยทำเขาจะใช้เป็นพวกอุปกรณ์เป็นส้อมเป็นมีดเป็นอะไร มากกว่าที่จะ ทำอันนี้ก็คือทำด้วยเล็บนะ การให้สามเณรหรือว่าโยมนั้น <coughs> ตัดต้นไม้โดยไม่เป็นอาบัตินะ อันนี้ก็พระที่ท่านต้องการให้สามเณรหรือว่าตัดต้นไม้นี่เถาวัลย์หรือเป็นนั้น อย่าบอกว่าตัดต้นไม้ถ้าตัดต้นไม้นี่ก็เป็นปาจิตตีย์ผ้าของเขียวก็บอกว่า ตัดอย่าเจาะจงต้นไม้นะเพียงบอกว่าเธอจงตัดต้นไม้ หรือเถาวัลย์เป็นต้นถ้าเธอจะต้อง เจาะจงต้นไม้บอกว่าตัดหรือใช้กัปปิยะ หรือว่าคำพูดที่สมควรว่า อิมังบุพพัง บุพพังวาพลังวาชานะแปลว่าเธอจงรู้ดอกไม้นี้ หรือว่าเธอจงรู้ผลไม้นี้ก็ชี้ไปเธอจงรู้สิ่งนี้ อาหารหิ อิมังเฮหินี่ก็แปลว่าเธอจงให้ ผลไม้นี้จะบอกเจาะจงก็ได้เขาเรียกว่าต้องใช้กัปปิยะโวหารก็คือโวหารที่เลี่ยงไปจะชี้ว่าจงตัดต้นนั้นต้นนี้อะไรเด็ดอันนั้นอันนี้ก็ไม่ค่อยได้นะ ต้องใช้กัปปิยะโวหาร การทำกัปปิยะโวหารเหล่านี้นี่ใช้เฉพาะภาษาไทยก็ได้ เช่นเธอจงรู้ดอกไม้นี้เป็นต้นเนี่ยเมื่อเราอยากจะให้ เขาทำสิ่งของที่เป็น ต้นมงต้นไม้หรือว่า พวกอะไรต่างๆนี่แหละ ต้องใช้คำ ที่เป็นบาลีย่อเช่นกัปปิยังกโรหิ หรือว่าอะไรก็ได้ ที่แสดงให้ เห็นว่าเราเนี่ย ได้ทำได้ใช้ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาบาลี เมื่อ ถ้าโยมต้องการเนี่ยให้พระ รักษา ต้องการรักษาพระไม่ต้องอาบัติในเรื่องอื่นต่างๆเวลาจะเอาผลไม้ที่มีเมล็ดปลูกขึ้นได้นี่มาถวายพระนี่ ทางที่ดีนี่ควรแกะก็คือควรแกะเมล็ดออกก่อน ถ้าเป็นผักสมควร ถ้าเป็นผักเนี่ยผักสดนี่ควรเป็นผักที่ปลูกไม่ขึ้นเช่นผัก กาดขาวเนี่ยผักคะน้าเนี่ยผักกะหล่ำปีแตงกวาเนี่ยถั่วฝักยาวเป็นต้นนะ ผักที่สดที่ปลูกขึ้นได้เนี่ยก็นำไปลวกหรือว่าไปต้มเสียก่อน แล้วค่อยนำมาถวายพระพระจึงจะไม่อาบัตินะถ้าโยมรู้วินัยก็รู้วิธีเลี่ยงได้ เวลาโยมจะเอาผลไม้ที่เมล็ดปลูกขึ้นได้หรือผักสดที่ปลูกขึ้นได้ ไปถวายพระถ้าท่านรับแล้วเนี่ยฉันเลยไม่บอกให้โยมทำกัปปิยะก่อนเนี่ยจะต้องอาบัติทุกกฏทันที เหมือนกับว่าโยมเนี่ยไปทำให้ท่านต้องอาบัติเพิ่มอาบัติให้ท่านโยมก็มีส่วนทำให้พระต้องอาบัติ หรือ พ้นจากอาบัติได้นะในเรื่องนี้ถ้าโยมฉลาดรู้ที่วิธีทำให้พระพ้นจากอาบัติได้เนี่ย จะเป็นการดี ทีเดียวและนำและเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง กุศลผลบุญนี่ไม่ใช่น้อยคงจะอยู่กับญาติโยมอย่างแน่นอนนะนี่ก็คือเรื่องทำกัปปิยะเบื้องต้นนะ เบื้องต้นให้เราเข้าใจกัน ว่าพระนี่ มันก็การใช้ชีวิตนี่ก็แตกต่างจากฆราวาสญาติโยมไม่เหมือนฆราวาสไม่เหมือนญาติโยม เพราะว่าโยมนี่เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็ ไม่ได้มี วินัยหรือว่าข้อแม้ข้อห้ามอะไร เหมือนกับพระภิกษุสามเณรเพราะว่าสามเณรเนี่ยมีข้อวัดปฏิบัติหลายสิ่งหลายอย่างเราต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ สำหรับคนที่ ยังไม่เข้าอกเข้าใจเนี่ยก็พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องธรรมเรื่องวินัยยิ่งวินัยน่ารู้คู่มือทั้งพระทั้งโยมเนี่ยต้องช่วยกันศึกษาเมื่อเรา ร่วมกันศึกษาแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รักษาพระที่ดีพระที่ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยแล้วก็โยมก็จะได้ส่งเสริมพระให้มีศีลศีลาจารวัตรที่งดงามได้เพราะฉะนั้นเรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่ทั้งพระทั้งโยมเนี่ยต้องช่วยกันศึกษาเพื่อเป็นการจำลงพระพุทธศาสนาได้ เมื่อเราทำให้ดีทำให้ถูกมันก็ถูกตลอด พระก็จะมีศีลที่ดีงามไม่ต้องอาบัติโยมมาทำบุญทำอะไรกับพระภิกษุก็เป็นพระที่ประพฤติปฏิบัติดีชอบปฏิบัติดีปฏิบัติตรงก็จะได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยพร้อมที่จะเป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างที่เขาว่าพระภิกษุสงฆ์คือเนื้อนาบุญของโลก นาบุญยิ่งอื่นไม่มีอีกแล้วนอกจากพระภิกษุสงฆ์นะถ้าโยมอยากได้บุญกุศลเยอะนี่ก็พยายามส่งเสริมให้พระภิกษุนี่ได้ทำให้ถูกต้องตามธรรมตามวินัยนั่นเองเป็นส่วนที่เราต้องศึกษาเรียนรู้ร่วมกันเรื่องวินัยพระ น่ารู้คู่มือโยมนี่ก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆค่อยๆศึกษาเรียนรู้เข้าใจเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ พระพุทธ ศาสนานี่ให้คงอยู่ คู่กับเราไปได้ถึงลูกถึงหลานนั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาในการปฏิบัติธรรมะเล็กๆน้อยๆเป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจของเราให้เราไปปรับใช้และกันสิ่งไหนที่ดีก็ลองไปใช้กับชีวิตของเรา ต่อไปก็ค่อยๆขยับขยายกายสมาธิออกมา แล้วก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยพร้อมเพรียงกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัจจโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาภุชาที่เกิดเป็นอันตชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศล ผลบุญ
ให้ทั่วทั่ว
ทุกตัวสัตว์เถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวะขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิดกุศลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ขอกุศลผลบุญนั้น
ขอกุศลผลบุญนั้น
จงเป็นพลวะ
จงเป็นพลวะ
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
เป็นอุปนิสัย
เป็นอุปนิสัย
ตามส่ง
ตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เกิดสติปัญญาญาณ
เกิดสติปัญญาญาณ
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในคำสั่งสอน
ในคำสั่งสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงบรมสุข
จนถึงบรมสุข
กล่าวคือ
กล่าวคือ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
และอนาคตกาล
และอนาคตกาล
อันใกล้นี้เทิด
อันใกล้นี้เทอญ
นิพพานะปัจจโยโหต
นิพุพานะปัจจโยโหตุ
สา
สา
ธุสา
สา
ธุสาธุอนุโมทามิ
ธุ สาธุอนุโมทามิ
ไหว้พระพร้อมกัน วันทามิภันเตเจติยังสัพพังสัพพตาตานิสุปฏิทิตังสาริริกธาตุมหาโพธิงพุทธโลปังสักลังสตากายสามนัสาวนัส
สาเท
ภวันทามิเตตถาคเนสยาเนทาเนกมเนจะปิสาปทา
วะ
อุกาสวันทามิภันเตสาพังอปาราทังกมตเมภันเตมยะกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทามิ รวมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ